อ่ะดูความเคลื่อนไหวคดีวันนี้ อีกจุดหนึ่ง คดีคุณทักษิณชินวัตรมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ให้สัมภาษณ์สื่อเกาหลีพาดพิง ถูกกล่าวหาประเด็นเรื่องหมิ่นสถาบัน คดีนี้ คุณทักษิณจำเลยให้การปฏิเสธและได้รับการประกันตัว วันนี้ที่ศาลอาญา จะมีการสืบพยานโจทก์นัดแรกท่านผู้ชมฮะ วันนี้ก็มีสื่อมวลชนจำนวนมากมารอปักหลัก โดยที่มีอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวคุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ มาที่ศาลอาญา แต่เจ้าตัวไม่ได้พูดอะไร ต่อมาสัก แปดโมงยี่สิบห้านาทีที่ผ่านมาทนายคุณทักษิณคุณเวนหยัดชาติมนตรี
ไปที่ศาลอาญาและให้สัมภาษณ์ค่ะ
โดยศาลรับสืบพยานแบบต่อเนื่องสามวันติดต่อกันเลยก็คือหนึ่ง สอง สามกรกฎาคม
ฝั่งโจทก์เนี่ยมีพยานทั้งหมด สิบ ปาก ฝั่งจำเลย สิบสี่ ปากค่ะ
การสืบพยานจะมีทั้งหมดเจ็ดนัด
แต่ไม่สามารถเสร็จก่อน
แต่สามารถเสร็จก่อน
แต่สามารถขออภัย แต่สามารถเสร็จก่อน เจ็ด นัดได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับกระบวนการของศาล นัดสุดท้ายในการสืบพยานคือ ยี่สิบสาม กรกฎาคม
กระบวนการก็อย่างที่ทราบ ลำดับก็คือจะสืบพยานโจทก์ก่อน และจากนั้นก็จะสืบพยานจำเลย ท่านผู้ชม เมื่อนักข่าวถามว่าคุณทักษิณจะมาที่ศาลอาญาทุกรอบเลยใช่ไหมมาเบิกความหรือมา คือคดีอาญาที่มีโทษหนักระดับหนึ่งเนี่ย กฎหมายกำหนดว่าจำเลย จะต้องอยู่เพราะจะต้องเป็นการสืบพยานต่อหน้าจำเลย เพื่อหลักความยุติธรรม ยกเว้นเฉพาะกรณีที่จะขออนุญาตกับศาลให้สืบพยานลับหลัง แต่คดีนี้ ก็ชัดเจนนะครับว่าคุณทักษิณต้องมา เพราะต้องสืบพยานต่อหน้าจำเลย โดยที่ทนายความระบุคุณทักษิณก็ตั้งใจจะมาทุกนัดใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือคดีนี้เป็นคดีที่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว ได้รับการประกันตัวระหว่างพิจารณา ซึ่งคุณทักษิณจะต้องมาปรากฏตัวต่อศาล
อืม
อย่างวันนี้เป็นนัดแรกค่ะ ส่วนหลังจากนี้ก็จะต้องดูว่าศาลจะออกข้อกำหนดในการพิจารณาคดีว่าอย่างไร เพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยและราบรื่นต่อการพิจารณาคดี
อืม นี่ไงอย่างที่พี่บอกอะ การพิจารณาคดีลับหลังจำเลยเนี่ย ตามปปวิอาญา จะขอสืบพยานลับหลังจำเลยได้ต้องมีอัตราโทษไม่เกินสิบปี
แต่คดีนี้สูงกว่า สิบ ปี
อ่าซึ่ง แต่อย่างไรก็ตาม แม้จะต้องมาเพราะคดีสูงกว่าสิบปีแต่ถ้าจำเป็น จำเลยมีทนายอยู่แล้วก็อาจจะขอศาลพิจารณาลับหลังจำเลย แต่เบื้องต้น
คุณทักษิณเนี่ยจะขอรับเข้าการพิจารณาคดีทุกรอบถ้าไม่ติดภารกิจ
คุณทักษิณ อ้าวนี่ฮะท่านผู้ชม มีประเด็นอะไรอีกนี่ คุณทักษิณ อ๋อที่คุณทักษิณเคยให้สัมภาษณ์หรือทนายเคยให้สัมภาษณ์ว่าการให้สัมภาษณ์สื่อต่างชาติมีการแปลผิด ยังติดใจประเด็นนี้ไหม
อืม
คุณวิญญัติระบุว่ายังไง
ภายใน หนึ่งถึงสอง วันจะมีการพิจารณาเรื่องคลิปการสัมภาษณ์อย่างแน่นอนค่ะ
อืม
แล้วก็จะทำให้เห็นว่าคลิปวิดีโอนี้น่าเชื่อถือหรือไม่ และมีการเก็บพยานหลักฐานมาได้อย่างไร
วันนี้เป็นหน้าที่ที่ท่านจะต้องมานะครับเนื่องจากว่า คดีนี้เป็นคดีที่ ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวหรือได้รับการประกันตัวระหว่างพิจารณานะครับท่านจึงมีหน้าที่จะต้องมาปรากฏตัวต่อศาลเนื่องจากเป็นนัดแรกนะครับ ก็ต้องดูครับว่าทางศาลอาญาท่านจะมี ข้อกำหนด หรือออกข้อกำหนดในการพิจารณาคดีหรือไม่นะครับซึ่งก็ถ้าหากออกข้อกำหนดเราก็ต้องปฏิบัติตามนั้น ข้อกำหนดก็คงจะไปเป็นเพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยแล้วก็ให้เกิดความราบรื่นในการพิจารณาคดีประมาณนี้ คือโดยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาการจะขอรับหลังได้ก็จะมีหลักเกณฑ์ว่าคดีต้องมีอัตราโทษไม่เกินสิบปีนะครับแต่คดีนี้ก็มีสูงกว่าสิบปี นะครับก็อาจจะไม่เข้าข้อยกเว้นแต่อย่างไรก็ดีถ้าหากมีเหตุจำเป็นกรณีจำเป็นจริงถ้าถ้าจำเลยมีทนายความอยู่แล้วเนี่ย ก็ต้องขอพิจารณารับหลังได้แต่เบื้องต้นเนี่ยท่านประสงค์ที่จะเข้าฟังการพิจารณาคดีนี้มีทั้งหมดเจ็ดนัด นะครับแบ่งเป็นโจทก์สามนัดจำเลยสี่นัดนะครับการสืบพยานจะครบทั้งหมดเจ็ดนัดหรือเอ่อเสร็จสิ้นกระบวน ก่อนที่จะครบเจ็ดนัดก็ได้ก็อยู่ที่อยู่ที่กระบวนการนะครับ นัดสุดท้ายวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมยี่สิบสามกรกฎาคม คลิปคลิปวิดีโออ๋อแน่นอนติดใจฮะเป็นประเด็นหลัก เดี๋ยววันนี้จะมีการ เอ่อวันนี้จะมีการที่จะพิสูจน์กันนะครับวันสองวันเนี้ยมีพิสูจน์กันแน่นอนนะครับแล้วก็จะทำให้เห็นว่าคลิปดังกล่าวเนี่ยน่าเชื่อถือหรือไม่นะครับแล้วก็มีการเก็บหลักฐานเนี่ยมาอย่างไร สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ที่เป็นการพิสูจน์ทางเรื่องหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์หรือว่าหลักฐานที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับจะมีกระบวนการอยู่มีวิธีการมันอยู่คือการพิจารณาคดีอาญามีหลักอย่างเดียวครับ จำเลยกระทำความผิดตามฟ้องหรือไม่นะครับก็ก็ต้องก็ต้องดูว่าข้อข้อหาฟ้องอ่ะมันมันมีน้ำหนักมีพยานหลักฐานเพียงพอไหมนะครับ
อ่าคดีอาญานี่ก็คือจะฟังพยานโจทก์ก่อน คือถ้าสืบพยานโจทก์แล้วมีน้ำหนักก็มาฟังพยานจำเลย หรือจำเลยว่าจะแก้ข้อหาอย่างไร แต่ถ้าเกิดศาลฟังพยานโจทก์หมายถึงหลักฐานของโจทก์แล้วไม่มีน้ำหนัก แทบจะไม่ต้องฟังจำเลยเลย อ่าคดีนี้ถ้าฟังดูวันที่ ยี่สิบสาม หรือ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมสืบนัดสุดท้าย เป็นการสืบพยานต่อเนื่อง อ่าของการสืบพยานโจทก์เนี่ยสามนัด สืบพยานจำเลยเจ็ดนัด และเป็นการพิจารณาคดีแบบต่อเนื่องสัปดาห์นี้นี่สามวันเลย นัดสุดท้าย ยี่สิบสาม หรือ ยี่สิบเจ็ด เมื่อสักครู่ฟังไม่ถนัด
นี่ยี่สิบสามนะคะ ยี่สิบสาม
คาดการว่าคำพิพากษา หลังจากสืบพยานเสร็จ อ่ะปกติโดยคดีทั่วไปเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน ศาลชั้นต้นนะ คดีทั่วไปเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน ศาลจะมีคำพิพากษา อ่านคำพิพากษา ถ้าฟังอย่างนี้ไม่ช้านะ เพราะเป็นการสืบพยานต่อเนื่องตามกฎเกณฑ์ของศาลปัจจุบันเนี่ย แล้วถ้าเกิด ยี่สิบสาม กรกฎาคมอย่างเร็วอาจจะในช่วง ยี่สิบสาม สิงหาเป็นต้นไป ก็จะมีคำพิพากษาแล้วนะ นี่หมายถึงคดีทั่วไปนะถ้ามาเทียบเคียงอ่ะ
ค่ะ
อ่าคือการสืบเนี่ยสืบต่อเนื่อง แล้วจะเว้นช่วงไปทำคำพิพากษา และอ่านคำพิพากษา คุณทักษิณเดินทางมาแล้วนะครับ ตอน เก้าโมงสิบนาทีแต่ไม่มีใครเห็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ เห็นว่าเข้าประตูด้านข้าง แล้วก็ขึ้นไปที่ห้องพิจารณาคดีค่ะ
อืม
วันนี้คุณทักษิณ
และนี่อดีตนายกสมชายมาด้วยเนี่ย
ใช่ คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ค่ะ ลงด้านหน้าปกตินะคะ มีคุณเสริมศักดิ์พงษ์พานิชอย่างที่บอก
อืม อืมอันนี้รถคุณทักษิณไง
อันนี้รถคุณทักษิณ วันนี้คุณทักษิณใช้รถ Mercedes-Benz สีดำเงิน ทะเบียนททงสศาลาสองหกเจ็ดกทมค่ะ
อืม อ้าวท่านผู้ชมฮะ นี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดแล้วเราก็จะมาเก็บตกกัน